ถ้าพูดถึงการ์ตูนที่ผมในดวงใจที่สุดนะเรารู้สึกว่ามีอิทธิพลต่อชีวิตเราที่สุดอ่ะ คือโคนันเว้ย ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่าแต่ผมแบบ เด็กๆนี่เป็นเป็นติ่งถ้าจะบอกว่าเป็นติ่งอะไรก็บอกว่าเป็นติ่งโคนันได้ หนึ่งเรื่องแล้วก็ ส่วนตัวไม่เคยที่จะดูโรงเลยไม่เคยสนับสนุนในการดูโรงครับแต่ว่าดูแผ่นมาตลอด The Movie เนี่ยเราเราเรามีแผ่น สมัยนั้นคือมีแผ่นแล้วก็ดู ช่วงเด็กๆก็ดูซ้ำด้วยซ้ำครับเพราะว่าผมชอบหนังที่ตัวละครหลักฉลาดอ่ะเออฉลาดหลักแหลมเนี่ยอืมชอบ แล้วก็ก็อินอยากเป็นแบบเขาอะไรเงี้ยนะครับ แต่พอโตมาก็ห่างหายกันไปนานครับเพราะว่าโคนันเนี่ยมัน เราดูมาชั่วอายุเด็กเนี่ยจนถึงอายุสัก อ่าสักสิบห้าหรือว่ายี่สิบก็ได้ แม่งยังไม่โตสักที แล้ว ไม่โตไม่เท่าไหร่นะแล้วแบบแก่นหลักของหนังอ่ะอีกชายชุดดำเนี่ยคือไม่ค่อยเล่าครับไม่ค่อยเล่าครับ เออมันอ้อมไปคดีนู่นคดีนี่แล้วก็นานๆที่จะเล่าแล้วพอเล่าตอนตอนที่มันเริ่มเล่าเริ่ม เริ่มอินกับชายชุดดำเมื่อไหร่เนี่ยผมโตแล้วผมไม่ค่อยได้ดูแล้ว เออต้องมานั่งเก็บ The Movie ซึ่งไอ้ The Movie บางทีมันก็ ไปเกี่ยวข้องกับตอนซีรีส์บางตอนด้วยซ้ำแล้วเราก็เออหรือว่ามันหมดวัยแล้ววะ วันนี้พอดีผม ช่วงนี้ดูหนังเยอะก็เลยอ่านลองเปิดใจดูเรื่องนี้ในโรงแล้วก็เกี่ยวข้องกับไฮบาระไอโดยตรงครับชื่อตอนคือจุดเริ่มต้นของไฮบาระไอ ซึ่งไอไฮบาระไอนี่เป็นตัวละครที่ เด่นมากๆเป็นตัวละครสำคัญมากๆในเรื่องโคนันครับแต่ว่า ไม่ค่อยมี มีฉากไม่ค่อยมีตอนที่ ตีแผ่ชีวิตเขาขนาดนั้น ตอนนี้ชื่อตอนจุดจุดเริ่มต้นของไฮบาระไอมันเลยน่าสนใจผมก็เลยไปดู เออแล้วก็ คือคือตัวละครเนี่ยยังไงก็ลึกลับน่ากลัวอยู่แล้วครับต้องมีอะไรครับคือเรารู้รู้รู้แค่ว่าเมียโนะชิโฮเป็นคนที่อยู่ในองค์กรแล้วก็ เป็นคนที่ ผลิตยาถูกไหมผลิตยาไอ้พาท็อกซินอะไรสี่แปดอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ทำให้โคนันแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยหดเล็กลงแต่ไม่ตายหนีออกมาได้จากองค์กรแล้วองค์กรก็ตามล่าไฮบาระไอมาตลอด มาตลอดครับจน ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการที่ชายชุดดำเขาจะมาจัดการไฮบาระไอจับเป็นจับตายก็แล้วแต่ครับซึ่งเกิดขึ้นในรถไฟที่เป็นเสน่ห์ของหนังคดีฆาตกรรมอยู่แล้วครับ เป็นที่ปิดตายที่ที่เดียวกันนะครับ เหมือน Orient Express ถูกไหมมันก็ อยู่ในที่เดียวแล้วใครเป็นคนฆ่าอะไรประมาณเนี้ยมันก็เป็นเสน่ห์หนึ่งอย่างแล้ว แล้วก็ดันมามีคดีของชายชุดดำเป็นคดีใหญ่คุมกับคดีเล็กที่มีการฆาตกรรมในนั้นอีกทีนึง แล้วก็เขาย้อนให้ไปครับประมาณห้า ห้านาทีสิบนาทีแรกเนี่ยเขาย้อนไปถึงฉากแรกๆที่ ไฮบาระไอกลายเป็นเด็ก ซึ่ง ความ ความติ่งโคนันที่ยังหลงเหลือของผมเนี่ย ผมเจอลายเส้นของ โคโซโอยาม่า สมัยก่อนผมจำชื่อเขาได้ครับ แล้วผมก็จำลายเส้นได้ เส้นปากกา เส้นดินสอปากกามั้งครับ มันจะใหญ่ๆอ่ะ มันจะเส้นหนาๆ สักพอพอเส้นหนาจนถึงหนังสือเล่มที่แบบผมจำไม่ได้เล่มที่ยี่สิบสามสิบมั้งไม่รู้อะ แต่ผมจำได้ว่าเล่มสี่สิบที่ผมซื้อมา เส้นปากกามันบางลงเว้ย เออ ภาพบางภาพหน้าตาของโคนันบางส่วนเปลี่ยนไป เพราะว่า เกิดการเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนคนนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนคนวาด เพราะว่า น่าจะเสียหรืออะไรไปก่อนนะครับ แล้วก็คนวาดก็เป็นอาจจะเป็นลูกศิษย์เขามาวาดโคนันเนี่ยสืบทอดต่อมาถึงปัจจุบัน แต่ว่าเรื่องนี้ครับ สิบนาทีแรกตอนที่เขาเล่าถึงไฮบาระไอช่วงแรกเนี่ย เขา ใช้ลายเส้น ใช้ลายเส้นปากกาเนี่ย แบบเวอร์ชั่นแรกครับผมเห็นแล้วเฮ้ย ถ้าไอคนดูข้างๆผมหรือในโรงที่ซึ่งคนดูเยอะนะ ผมตกใจตรงที่ว่าคนดูเยอะมากครับ คนดูเยอะกว่าหนังอีก แล้ว ถ้าคนดูเขาเป็นแฟนคลับคนเขาจะรู้ครับว่านี่คือลายเส้นเก่า ไม่รู้ว่าเขาเอามารีเมคหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าภาพมันจะ เบลอๆ ไม่รู้เขาขี้เกียจอะไรนะ แต่ว่าช่วงสิบนาทีแรกเขาเบลอ ผมก็คิดว่า เอ๊ะ เขาจะฉายอย่างนี้ไปทั้งเรื่องหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ เฉพาะฉากที่ เกี่ยวข้องกับ โคนันกับไฮบาระไอช่วงแรกๆครับ เขาก็ปูเรื่องมาว่า ไฮบาระไอคือใครเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วไปเกี่ยวข้องกับเด็กเหล่านี้ยังไง เขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย สื่อออกมาในช่วงแรกได้ดีมาก แล้วก็เรารู้สึกว่าเออไฮบาระไอ เริ่มสำคัญเพิ่มขึ้นครับจากเปอร์เซ็นต์ที่มันสำคัญอยู่แล้วครับ เพราะมันเป็นคนที่รู้ว่าโคนันคือใครถูกไหมฮะ แต่มันไม่ค่อยสำคัญเพราะว่าแบบก็เป็นคนเก่งแล้วก็ไม่ค่อยเล่าไม่ค่อยแต่ว่าตอนนี้คือเขาเป็นคนสำคัญแล้ว ไฮบาระไอ เป็นคนเป็นคน เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงครับ แต่ว่า จากที่สังเกตชื่อตอนนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของไฮบาระไอแล้วก็มีเว้นวรรคแล้วก็ รถไฟอะไรอะไรเกี่ยวกับรถไฟนะนั่นหมายความว่าอาจจะมีตอนที่เกี่ยวข้องกับไฮบาระไออีกไปเรื่อยๆ อันนี้คือการเดาไม่ได้ไปอ่านอะไรมาก่อนนะครับ ก็ ก็กลายเป็นว่าโคนันตอนเนี้ย สนุกครับ เออ ไม่ได้ดู The Movie แล้วรู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับ คือเราคือคนที่ดูโคนันแล้วโตมาเรื่อยๆเนี่ย ผมอะ อยากดูให้มันแบบ กูตายตาหลับนึกออกไหมมันจะจบยังไง แล้วชายชุดดำจะสิ้นซากไหมหรือคุโรชินจิจะกลับมาเป็นผู้ใหญ่อีกครั้งแล้วก็ไปรักกับรันแล้วแต่งงานกันให้มันจบๆไปนึกออกไหม ไม่มีสักทีครับแต่ว่าตอนนี้เป็นตอน The Movie เนี่ย มันเป็นตอนสำคัญอยู่แล้วครับยังไงก็เกี่ยวข้องกับแกนหลักของภาพยนตร์ของของซีรีส์โคนันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะให้ดีครับมันจะต้องมี มีสามสิ่งประกอบด้วยกัน อันนี้คือส่วนตัวนะครับ ก็คือหนึ่งมีโคนันโมริรันอะไรเนี่ย เด็กๆเนี่ยมาอยู่แล้ว ไอ้ ด็อกเตอร์อะไรมาแล้วนี่คือแก่นหลักของหนังแล้วเป็นตัวเป็นตัวสร้างปัญหานะครับ ไปที่ไหนก็มีคนตายนะครับสองคือชายชุดดำ ต้องมีครับต้องมีเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าหนังมันเฟรมใหญ่ หนังมัน เป็นสิ่งสำหนังมันเขาเรียกอะไรนะขอบเขตมันกว้างอ่ะไม่ได้มีแค่คดีติ๊งตองนะครับต้องเป็นคดีใหญ่เกี่ยวกับประเทศเลย ก็คือชายชุดดำ สามที่อยากให้มันครบ คือจอมโจรคิด คืออยากให้มันครบสามสิ่งเนี่ยอยู่ใน อยู่ในความเป็นโคนัน The Movie แล้วเราจะรู้สึกว่ามันอิ่มแล้ว ผม spoil ได้แหละมั้งแล้วตอนเนี้ย spoil แบบเล็กๆ แล้วตอนเนี้ยไอตอน The Movie ตอนเนี้ย ก็ The Movie มันไม่รู้นะ แต่ฉายในโรงเออ มีจอมโจรคิดด้วย แล้วก็มีชายชุดดำแล้วก็มีโคนัน ผมเลยรู้สึกว่า เออ นี่แหละ The Movie ที่เราต้องการจะดู The Movie ที่เรา ชอบแล้วก็อยากให้มันเต็มอิ่มแบบนี้สำหรับตอนนี้นะครับ ก็ ถือว่า ประทับใจกว่าหลาย The Movie นะครับสำหรับตอนนี้แล้วก็ แล้วก็ดูแล้วได้เห็นตัวตนของไฮบาระมากขึ้น เห็นจุดอ่อนแล้วก็ เห็นการก้าวหน้าของชายชุดดำองค์กรเขา รู้เรื่องถึงไหนแล้ว แล้วก็ความเกี่ยวข้องกับ ตัวคุโดชินจิเองกับครอบครัวว่าเขา เขาไปถึงไหนแล้วนะครับ ความแล้วก็หนังก็หักมุมเป็นสไตล์ที่ผมต้องการคือเดาตอนจบไม่ได้ แล้วก็หักมุมแบบ เอ้ย อ๋อ อย่างนี้เหรออะไรเงี้ยนะครับ ก็ ถือว่า เป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เป็นการ์ตูนหนึ่งชั่วโมงครึ่งที่ดูในโรงแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายเงิน นะครับ ก็ แล้วอย่างแฟนคลับโคนันแบบผมก็รู้สึก ไม่แย่ครับ แล้วผมออกมาจากโรงนะ คนที่ไปดูก็ไม่ใช่ถึงกับว่าเป็นเด็กนะครับ แล้วก็เป็นวัยประมาณกลางคนวัยทำงานแล้วด้วย แล้วก็มีทั้งผู้ใหญ่ แล้วก็มีทั้งเด็กวัยรุ่น แล้วเขาออกมาเขาก็ยังมานั่งเถียงไอ้เมลเบิร์นคือใครไอ้เวฟไอ้อะไรนะ เวอร์มอตก็คือเมลเบิร์นอะไรเนี่ยมันคือใครอะไรยังไงเชอรี่คือใครคือ ผมชอบอ่ะผมผมชอบเห็นเขา เห็นทุกคนมา discuss กันในแบบนี้แบบเขาออกมาเป็นแฟนเขาก็มาคุยแบบได้ยินเขาไปแอบฟังเขานะครับ คุยว่าแบบเฮ้ยแล้วตอนนี้ตายไหมแล้วเขาหนียังไงอะไรเออ แสดงว่าหนังมันทิ้งอะไรวะเออก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะสำหรับตอนนี้ผมว่าเป็น The Movie ที่ ดูไม่เสียหายเลยนะสำหรับคนที่อยากจะดูในโรงก็ลองดูนะครับภาพก็ เต็มจอแต่ว่า คนที่ดูโคนัน The Movie มาตลอดหรือโคนันตอนธรรมดาตลอดถ้าดูพากย์ไทยแล้วเราจะชินกับเสียงพากย์เดิมๆนะครับ อันนี้บอกตรงนะบอกตรงว่าเขาเปลี่ยนคนเนี่ยเขาเปลี่ยนคนพากย์มั้ง คือเสียงไม่เหมือนเดิมหลายตัวละครเหมือนกันครับแต่ว่าก็ไม่ได้ ทำให้ ความน่าสนใจของหนังลดลงแต่อย่างใดก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับโคนันตอนจุดเริ่มต้นของไฮบาระไอตอนรถไฟอะไรสักอย่างนะครับก็ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับห้านาทีมีดีมาโชว์ซึ่งไม่เคยจะห้านาทีจริงๆนะครับเพราะว่ามันเพลิน ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์อะไรเงี้ยหรือว่าคอมเมนต์ผมชอบคอมเมนต์มากเลยอะรู้สึกแบบมีคนเนิร์ดแบบผมด้วย ซึ่งดีใจมากๆก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับถ้าผมเห็นแล้วเขาจะไปตอบนะครับอยากไปคุยด้วยจริงๆดีใจมากๆที่แบบว่าช่องมัน ค่อยๆโตทีละนิดเราเห็นตัวเลขเพิ่มขึ้นเรา เรา เรามีพัฒนาการนะครับเล็กๆน้อยๆ แบบวันละหนึ่งคนอาทิตย์ละสองคนอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้ว ว่ามีคนชอบเหมือนเราเราไม่ได้แบบ ชอบเรื่องเหล่านี้คนเดียวอะไรนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ขับรถดีๆตั้งใจเรียนแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆครับบ๊ายบาย